าจบัณฑิต นะครับ ปีนี้ นะจัดศิลปินดีๆมาให้กับพี่น้องได้รับฟังรับชมกันตลอดทั้งสองคืน เก้าอี้เรียนให้กับพี่น้องได้รับทราบที่ยืนอยู่ทางด้านนอก มีมาบริการเพิ่มเติมแล้ว คืนสุดท้ายอยากจะให้มีความสุข มาทำบุญปิดทองได้รับบุญกลับบ้าน มานั่งชมคอนเสิร์ตมานั่งชมดนตรี ศิลปินดีๆแบบนี้ได้รับความสุขกลับบ้านด้วย ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านหัวใจลูกทุ่งทั้งหมดเต็มร้อย ความสุขและความบันเทิงช่วงเวลาต่อจากนี้ไป มอบความสุขและความบันเทิงด้วยการโชว์ความพร้อมเพรียงของน้องๆแดนเซอร์ พร้อมกับศิลปินนักร้อง ครึ่งชั่วโมงครับที่ ทีมงานของเราจะมอบเป็นความสุขหลังจากนั้นสามทุ่มครึ่ง เป็นหน้าที่ของศิลปินที่แฟนๆรอคอย ไรอัลกาจบัณฑิตอ้าวความพร้อมเพรียงของน้องๆแดนเซอร์มาครับ เป็นทางการแล้วนะ